กราบสวัสดีวัยรุ่นวัวชนแดนใต้ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับทีเด็ดเพชรทรพีเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้วันที่เก้ามิถุนายนครับพบกันที่สนามอำเภอนาทวีนะครับจังหวัดสงขลาครับวันนี้แอดมีตัวเด็ดตัวดวงมาให้ครับเผื่อใครสนใจอยากตามก็ว่ากันไปครับเพื่อไม่เสียเวลามาเริ่มด้วยคู่แรกครับขาวหลังแดงจอมราชันครับ พบกับดุกด้างอัศจรรย์หรือไอแซมนะครับในพลา สองจุดสอง ขีดครับทางแอดให้ไปทางฝั่งของดุกด้างอัศจรรย์หรือไอแซมนะครับมาต่อกันด้วยคู่ที่สองครับโหนดหลังขาวดาวจลัดแสงครับเพชรบ้านแขก พบกับบินขาวเจ้าเวหาครับพญาเพิงชัยครับหรือชายน้อยนะครับในพลา หนึ่งจุดสอง ขีดนะครับทางแอดมองว่าไปทางฝั่งของเจ้าดาวจลัดแสงเพชรบ้านแขกนะครับมาต่อกันด้วยคู่ที่สามนะครับโหนดปานเพชรเพชรพลังชัยครับหรือเด็กน้อยครับพบกับขาวก้องฟ้าดาราชัยครับหรือสิบเอ็ดครับในพลา หนึ่งจุดหนึ่ง ขีดนะครับทางแอดมองว่าไปทางฝั่งของขาวก้องฟ้าดาราชัยนะครับมาต่อกันด้วยคู่ที่สี่ครับดุกด้างแซมงามพยักวันมีชัยครับหรือดำตานีครับพบกับลายงามเพชรวันมีชัยครับหรือไอ้ไข่ยานนะครับในพลา สองจุดเจ็ด ขีดนะครับทางแอดมองว่าให้ไปทางฝั่งของลายงามเพชรวันมีชัยนะครับหรือไอ้ไข่ยานครับมาต่อกันด้วยคู่ที่ห้าครับคู่เอกครับเด็ดเดือดแน่ครับขาวจอมขวัญครับหรือลูกเบอร์ครับพบกับแดงงามทนชัยครับหรือไอ้แบงค์ครับในเวลา สามจุดสอง ขีดครับทางแอดมองว่าให้ไปทางฝั่งของขาวจอมขวัญครับหรือลูกเบอร์ครับมาต่อกันด้วยคู่ที่หกนะครับโหนดหลังขาวสุดรักพิทักษ์นำชัยครับหรือปู่เป้ครับพบกับแดงจันทร์สองล่าครับในพลา สามจุดสอง ขีดครับทางแอดมองว่าให้ไปทางฝั่งของโหนดหลังขาวสุดรักพิทักษ์นำชัยนะครับหรือปู่เป้ครับมาต่อกันด้วยคู่ที่เจ็ดครับไม่รอช้านินงามขวัญเมืองครับหรือไอ้สิงห์ดำครับพบกับโหนดงามเพชร สามเปลวครับในพลาห้ากรัมครับทางแอดมองว่าให้ไปทางฝั่งของนินงามขวัญเมืองนะครับหรือไอ้สิงห์ดำครับมาต่อกันด้วยคู่ที่แปดครับลายคลาสสิกครับหรือเห็ดแกงครับพบกับขาบันเทิงครับในพลา สองจุดสอง ขีดนะครับทางแอดให้ไปทางฝั่งของขาบันเทิงนะครับมาต่อด้วยคู่สุดท้ายท้ายสุดดุกด้างยอดเพชรฆาตครับทายาทกู้เกียรติครับพบกับแดงลุ่งสุริยาครับหรือไอ้เจ้าหมูเด้งครับในพลา สองจุดสอง ขีดนะครับทางแอดให้ไปทางฝั่งของยอดเพชรฆาตครับเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับเพื่อใครสนใจอยากตามนะครับชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวนกันนะครับถ้าคู่เอกไปเข้านี่แอดให้อมขี้มาป้วนใส่หน้าได้เลยครับพรุ่งนี้วันที่เก้ามิถุนามาลุ้นกันครับว่าจะหมู่หรือจ่าครับอยากเป็นครอบครัวเดียวกันแอด บี แปด แปด เอส ได้เลยครับสวัสดีครับ